ผมชื่อสมภพปัญญาสำลีผลครับ ใช้รถแคปติว่ารุ่น โฟร์ Wheel ครับ ผมเป็นลูกค้า Rocket Sound มา สิบ กว่าปีแล้วครับ ผมประทับใจร้าน Rocket Sound คือราคาไม่แพงแนะนำสินค้าดี แล้วก็บริการหลังการขายดีครับ อยากจะฝากร้าน Rocket Sound ว่าสินค้านี่มีทุกระดับ ทุกราคาที่ลูกค้าต้องการ มาฟังคำแนะนำเขาได้ ครับ ไม่ว่าจะงบน้อยงบมาก งบกลางใช้ได้หมด ที่นี่เขาบริการดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โชค
อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เข้ามาทำอะไรเอ่ย
วันนี้จะมาดูสินค้าอะไรที่มันเข้ามาใหม่ๆบ้างนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบในเครื่องเสียงรถยนต์ และพยายามหาร้านติดตั้งเครื่องเสียงที่ดีที่สุด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้โชคดีมากๆเลยที่พี่โชคแวะเข้ามาที่ร้านพอดี คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าพี่โชคเนี่ยได้เป็นลูกค้าของที่ร้านมาถึง ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ซึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมก็ไม่รู้หรอกว่าทาง Rocket Sound จะตอบโจทย์ผมได้มากน้อยแค่ไหน
พี่โชคติดเครื่องเสียงกับที่ร้านมากี่คันแล้วคะ
เฉพาะผมเองก็สี่คันนะครับ แล้วก็ยังมีชวนเพื่อนๆ
อ๋อสี่คัน
แล้วก็กลุ่มในสมาชิกมาติดเพิ่มอีกประมาณ สี่ห้า คัน
โอ้สุดยอดเลยของของพี่โชคสี่คันนี่ติดอะไรไปบ้างอะคะ
คันแรกจะเป็น Isuzu นะครับ เป็นกระบะเหมือนกัน จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นมังกรทองครับ
ค่ะ
ตัวก่อนนะครับ
อ๋อ
ประมาณ สิบ กว่าปี
อืมสิบกว่าปีแล้ว
เริ่มยี่สิบปีประมาณนี้
เสียงเป็นยังไงบ้างคะคันนั้นชอบไหม
ตัวนั้นก็เป็นลักษณะของไบแอมนะครับ มีกลางแหลมแล้วก็เป็นซับสิบนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
ตีตู้วางข้างครับ กระบะสมัยนั้นนะครับ
อ๋อฟังกระหึ่มเลย
ก็มันได้ครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
รถที่ผมมีผมก็ติดตั้งที่ Rocket Sound จะไม่ให้ผมติดตั้งที่นี่อย่างไร ในเมื่อทุกคันผมก็ประทับใจทุกครั้ง
พี่โชครู้จัก Rocket Sound ได้ยังไงอะคะ
ช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นสื่อของหนังสือรายสัปดาห์ครับ
ค่ะ
เป็นของแหล่งรถนะครับรายสัปดาห์ ในครั้งแรกที่เข้ามาที่ Rocket Sound นะครับ ตั้งอยู่ปากซอยรัชดา สี่สิบสอง ซึ่งเป็นร้านเก่า ครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจนะครับ ในเรื่องของการบริการ การแนะนำสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้ง
ค่ะ
อื่นๆอะไรก็ดี
ค่ะ
รวมถึงเฮียได้ดำเนินการเซตเสียง ปรับจูนเสียงเองทั้งหมด
ค่ะ
ครับ รู้สึกประทับใจมากๆนะครับครั้งแรกที่เข้ามา ผมจะเรียกเฮียว่าเฮียสุเมธนะครับ ช่วงก่อนนี้ก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเฮียพนวัฒน์นะจะติดปากในชื่อนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ความประทับใจนั้นก็ยังเป็นเหมือนเช่นเดิม
พี่โชคมาจากจังหวัดอะไรเหรอคะ
ครับผมมาจากจังหวัดอ่างทองครับระยะทางไม่สำคัญเลยครับเมื่อเทียบกับผลงานและงานบริการของที่นี่
วันนี้พี่โชคเอารถคันไหนมาคะ
ครับวันนี้เอาเป็นกระบะนะครับของ Isuzu D-Max
ค่ะ
ซึ่งคันนี้ติดมาประมาณสิบปีได้แล้วนะครับ
อืม ติดมาสิบปีแล้ว
ครับ
โห นานมากเลย แล้วการใช้งานนี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ใช้ปกตินะครับแต่ว่าวันนี้ว่างผ่านมาก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนนำขนมมาฝากนะครับ
อืมขอบคุณมากๆเลยพี่โชคเอาขนมมาฝากตลอดเลยมาทุกครั้ง แล้วรถคันนี้พี่โชคติดอะไรไปบ้างคะ
ตัวนี้ front ก็จะประกอบด้วยสองตัวนะครับตัวแรกจะเป็นของ Alpine นะครับตัวที่สองจะเป็นของ เจ วี ซี ซึ่ง เน้นในส่วนของ ยู เอส บี เป็นหลักส่วน Alpine เราจะเล่นเป็นของแผ่น ซี ดี Audio
ค่ะ
แล้วก็ผ่าน Preamp นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ส่งสัญญาณเข้ากับ Power Amp เป็นกลางแหลมกับ ขับ Subwoofer
ค่ะ
ในส่วนของกลางแหลมก็จะใช้ของลำโพงแยกชิ้น Prism
ค่ะ
เป็นรุ่นของ เอส อี สองหกห้าครับ
อ่าค่ะ
และการซับวูเฟอร์เป็นของ เอ็ม แมท สิบสอง นิ้ว
ค่ะ
หนึ่งคู่ครับ
แล้วเพื่อนๆที่พี่โชคแนะนำมาเนี่ย ติดไปแล้วเขาประทับใจไหมคะ
ครับทุกคนก็จะประทับใจในผลงานนะครับในการปรับจูนเสียงล่าสุดเข้ามานี่ก็คือเป็นของ Honda Jazz ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาติดตั้งไปเมื่อไม่นานนี้เองครับ
ค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คืออีกหนึ่งลูกค้าคนสำคัญที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนาน ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าของทางร้านเนี่ยจะเป็นลูกค้าต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน และนี่ก็คือความประทับใจของเราค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โชคมากๆเลยที่มาเล่าความประทับใจที่มีต่อร้านให้คุณผู้ชมฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็น Rocket Sound ให้อยู่ไกลกว่านี้ผมก็จะมา
ไม่ว่าลูกค้าของเราจะเป็นใคร Rocket Sound ก็พร้อมบริการให้ประทับใจทุกคน